เอาแล้วค่ะ เจ๊โบ เจ๊โบได้ที่แล้วนะคะทุกคน งานเยอะไหม งานเยอะไหม ใครขับแทน จอด รถดำอ่ะ ใครขับรถดำแทนวันนี้
ก็แม็กขับ ก็จานโอไม่โทรอะไรครับ แมคโครก็คนใหม่
แมคโครได้ใครขับ
ได้ญาติ ญาติ
ญาติ
มีงานถมถนนเขาให้ไปดู
มันจะรวยนะ
ไม่ สี่เลน
สี่เลน วันนี้น้องนนท์ก็จะไปทำบัตรประชาชนนะคะ เป็นนายค่ะ เป็นนาย กับย่า แม่พี่วุฒิค่ะ นั่น เอาแล้ว เออ นายเอ้ย นายเอ้ย เพิ่งจะเคยเห็นนะคะนี่ ผู้ใดขับรถเนี่ย ผู้ใดขับรถกลับ ขับเป็นบ่นี่ ก็จะไปสอน สอนขับรถ อ้าว น้องนนท์พาน้องนนท์ไปแล้วค่ะ ไปแนะนำแฟนๆ ให้ญาติได้รู้จัก น่ะญาติพี่น้องถามหาแล้วค่ะ ไปแนะนำตัวแล้ว แนะนำตัวแล้ว สรว่าแม่ย่านี่ก็รักน้องนุ่นไม่เบาเลยนะคะ ดูจากลักษณะท่าทาง อะไรนะ ตอนนี้ก็ช่างเอี่ยวมาแล้วค่ะ
ร้องไห้
แต่น้องนนท์กลับไปกับย่าค่ะ น้องนนท์กลับแล้ว น้องนนท์ไปถ่ายบัตรประชาชน สวัสดีค่ะพี่แนน
สวัสดีครับ ถ้าคุณไปผมโกรธ ไม่สนครับ
ไปส่งนนท์แล้วก็จะกลับมา ย่ามาด้วย
โกเดโกเด
ไม่สนผมโกรธคุณแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวแกกลับมา
ถ้าคุณกลับอ่ะ ผมไม่รออ่ะ
ไปส่งเดี๋ยวเขากลับมา
ผมมาถึงคุณกลับอ่ะ
นนท์จะไปถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
เกินไปแล้ว
น้องนนท์จะเป็นนายแล้ว เพราะว่าพ่อเขาว่างวันนี้ ไปถ่ายบัตรประชาชน
เขาจะเป็นนาย
อ๋อตอนแรกเป็นเด็กชาย
ตื่นนะลูกตื่นตื่นตื่น
เออใช่เป็นเด็กชาย
ตื่นลูกตื่น
มันยังจำหน้าพี่ได้อยู่นะถ้าพี่ทำ แห่แต่มันร้านชาบูอ่ะ
อาลือตื่นแล้ว
อ๋อ อันนี้มาถามนะคะ มาสามอย่าถามสี่นะคะ มาสาม
อุ้ย
ใครนอนไหมนะ
ถามสี่ไม่ได้บอก
บ่ได้ค่ะ
มาสามอยากกลับสี่
อีหยังก็จ๋าเอาไว้เบิ่ง
มาสามอยากกลับสี่
ตายแล้ว
เดี๋ยวเด้อเอาหนูไปลงอ่ะเหมือนหนูเลวมากเลยมีผู้ชายอีกอะไรอย่างเงี้ย
เอามานี่
เป็นหนูทัก
มันก็เรื่องจริงไง
มานี่
เลยดิ
พี่แนนมานั่งตรงนี้
คอมเมนต์อ่ะเร็วมากเลย
สี่นะหาให้พี่นะไม่ต้อง
ไม่ หนูจะถามสอบถามพี่แนนว่าตอนนี้พี่แนนสวยมากเลยอะ เอาจริงนะไปทำอะไรมา
ทำอะไรมาคะไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
ไม่ ช่วงนี้สวยมากเลยนะแบบ
ทำดังไง
ทำอะไรดัง
จริงบอก
ก็ทำดัง
พี่ไปทำนานยัง
ซอล่อแหม่นั่งสอง
เออ
2-3 เดือน
ลึง
มันคือมากเลยไหม
ไปทำดังเหรอทำดัง
เฮ้ยเนนทำไมมาถึงยกแก้วเลยนะเนน
ทำดังเหรอทำที่ไหน
เอาตอนที่เจอกันล่าสุดตอนนั้นทำยัง
ยังเพิ่งทำได้
ไหนนุ่นไปไหน
เหรอ
2-3 เดือน
ไม่ตอน
ทำเดือนพฤศจิกา
ที่ว่า ถ่ายคลิปตอนนั้นที่ว่า ไปตามผัวไอ้กินหมูกระทะอยู่ร้านชาบูน่ะตอนนั้นทำยังโอ้
ยัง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 
แกมาทำหลังนี้ที่แก
อันนี้แกได้
อ๋อ
มีคู่จิ้นนะตอนที่มีคู่จิ้นอ่ะ
ประมาณเดือนกว่าสองเดือน
2-3 เดือน
พี่โบ
ทำยัง
ทำเสร็จแล้วจะเอาออกไงไม่ใช่ไม่ต้องตัดเสาเหมือนรอบนั้นหรอก
หนูจะยกบ้านหนูออก
เออวะ
เออ
พี่จะยกบ้านหนูออก
ทำไมมันยาวจังเลยน่ะ
ไม่ใช่เรื่องการเดียไอตอนเข้าได้ตอนออก
เดี๋ยวจะไปรีวิ
ตอน
ไม่รู้
วสองล้อเจโบ
เข้ายังไงพี่รู้ไหมหนูพับดาบมันขึ้นใช่ไหม
เออ
ตอนออกนี่หนู
เออ
ก็จะยกบ้านหนูออก
โอ้ต้องรื้อบ้านหรืออะไร
ต้องซื้อ
ยกบ้าน
เหมือนตอนนั้นคันไหนนะ ที่ว่าต้องตัดไอ้เสาบนออก
12 ล้อเหมือนกันจ้ะ
12 ล้อเหมือนกัน
ทำให้ลูกค้าใช่
พอทำเสร็จมันก็ต้อง
ลืมคิดแม่นบ่ว่ายามเอาออก รึจั่งใด
ก็เข้าขยับโยกไปแล้วก็โยกกลับมาแล้วก็โยกกลับไปแล้วก็โยกกลับมา
มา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  ตั้งวง
ตั้งวงใช่ไหม
แล้วก็โยกกลับไปอย่างเงี้ยมันก็ออกได้นะไม่ใช่มันออกไม่ได้นะ
ตื่นแล้วลูกตื่นแล้วลุงพาไปเที่ยวแล้วตื่น
ไม่
กำลังนอนพี่เอ๋วมันหาเรื่องจนน่ะ
แม่เขากำลังตั้งวงอยู่
โอน เดี๋ยวให้นุ่นเอาแก้วมาให้
ทำไมสวยจังเรา
อันนี้แก้วใครนี่
ฮะ
แก้ว
โอ้
แก้วน้องนุ่น
ผัวรักผัวหลง
แก้วน้องนุ่น
ใช่ไหม
แมน
เออวันนี้จะดูสวยมาก
สวยนะ
ช่วยเป็นบ่จ้ะขอเงินในสันสิเฮ็ดรถ12 ล้อนี่เอาพูละ20,000 20,000 20,000
เอาหนูชมเจเจก็ต้องชมหนูไหม
เออ
บ่มีเงินเฮ็ด12 ล้อแหมเฮ็ดจังไดเรา
สรอทำไมสวยกว่าเดิมอะตั้งแต่โสด
เออเนาะ
เหรอสวยไหม
อืม
นี่ก็สวยเหมือน
โสดไหม
ก็หนู
หาว่า
กัน
ผอมลงไง
ก็โสด คนโสดเนาะทำไงได้เนาะผัวทิ้ง
ตอนนั้นหนูอ้วนน่ะ
โสดทิ้งผัวหรือผัวทิ้ง
โสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้ง เป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชาย
เอ้าไอ้ที่มีลูกแล้ว
คือดิ
โดนทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจ
เฮ้ย ไอ้นุ่น เอ็งมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ดีแล้วอุ้มลูกมาด้วย
ในแก้วล่ะแก้ว
เฮ้ย
แก้วแก้วสามแก้ว
พี่
กี่เดือนแล้วนี่
โอ้1 ขวบแล้ว
ลืม
สองขวบ
ฮะ
1 ขวบกว่า
เอานนท์ไปกับใคร
ไปกับพ่อ
เขาก็มารับ
ไหนพ่อ
ไม่พี่ตีไปส่งแล้วก็เขาจะไปกับพ่อต่อ
ไปถ่ายบัตรกลับถึงจะกลับมา
ไปถ่ายบัตรเสร็จก็กลับมาคืนนนท์ก็กลับมาคืนพี่ตีก็กลับมาคืน
ก็ถ่ายปราสาท
ท่าอยู่ไหน
ถ่ายอยู่ลำดวน
ปราสาทอำเภอปราสาท
เขาอยู่ลำดวน
เขาอยู่
โอ้อำเภอ
จ้า
ลำดวน
ลำดวน
เออ
ไปเถียงเขา
บ้านจะรวยไม่อยู่ลำดวน
พี่ตีกับเจ๊วุ้นไปส่งนนท์ก็จะกลับมาน้องนนท์ก็บ่ายๆนั่นแหละจะได้มา
จ้ะ บายบายเสร็จธุระพ่อก็มาส่งแกนะจ้ะ
เออ
มาเก็บของ
นนท์ก็กลับมา
มา
อืม
คืนและไอ้ตีก็ต้องไปส่งที่
ไม่ต้องไม่ใช่
ไม่ไม่ต้องให้นอนนี่เอาไม่ใช่
ไอ้นนท์นี่อีก
โอ้ยเบื่อเบื่อเบื่อแบบขิวอ่ะรู้สึกขิวคู่นี้แบบชอบใส่อะไรคู่ๆตลอดเวลาน่ะขิวมากเลยอ่ะ
โมบาป
เออ
คิวแหละ
นานๆ
เนาะพี่แนนเนาะขิวเนาะอืม
เราไม่มีความ
นาน
แบบรู้สึกว่าแบบขี้
รักแบบมุ้งมิ้ง
ไม่มีอะไร
เดียดนะคะ
ไม่คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก
อ๋อใช่ไหมคะ
มุ้งมิ้งแบบมุ้งมิ้งตลอดเวลา
เออ
ไปกินแค่หมูชงเกงในกัน
หนูไปนั่งไล่ดูคลิปเดินไปดูไลฟ์สด โอ้โหไปถ่ายกางเกงในตอนไหน นั่งคิดตั้งนาน
ก็นั่งกินอย่างนี้เกงในก็โชว์อยู่ฝั่งโน้นพี่ก็นั่งหัวเราะอยู่กินแคบหมูโชว์เกงในเอ้ยขนมจีน
ไม่ วันนั้นน่ะไปซื้อของให้นนท์ไปวิ่งงาน
น้องนุ่นใช่ไหมซื้อวันนั้น
นนท์น่ะซื้อให้นนท์
ซื้อเกงในให้ใช่ไหม
ไซส์ L หนูอ่ะเลยซื้อให้น้องมาไซส์
เออ
M ก็เลยมาโชว์ว่านนท์มาใส่กางเกงแบบนี้
เอาชงชง
เมื่อกี้อ่ะ ก่อนจะเข้ามาบ้านน้องนุ่นอ่ะ
พี่แนนเอาอะไร
ฉีดยาล้อรถด้วย
สีชมพูหรือสีนี้
ฆ่าเชื้ออยู่
สีเหลืองเนาะ
กลัวเหยียบเชื้อ
เหม็นโคลน
เมื่อกี้อ่ะอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ ก็กำลังจะรับประทานข้าวนะคะ
ไม่เชื่อ ไม่ใช่
เสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ใครจะกินนะคะ ทีนี้ค่ะ
เอาไม่ป้อนเหรอ
อ๋อไม่ค่ะเหม็นขิวคนค่ะเนาะพี่แนนเนาะ
เสื้อคู่อีกนะ
เสื้อคู่อ่ะอยากมีบ้างจัง
อืม
เดี๋ยวเสียเสียกับมูกันคือกันนะ
เอ้ย
ไอเพลงอะ
อ่ะวันนี้ไม่ได้ไปถ่ายรถให้ดูนะคะ ถ่ายแต่กันเองนี่แหละเนาะค่ะ
ถ่ายแต่อย่างนี้เลย
เพราะว่าเรามางานนี้
เสียไปถ่ายรถกับไปถ่ายที่ละนะกระจกรถมันแตกนะ
รถยังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะไปถ่ายรถให้ชมกันค่ะว่า
หักไปไหนอ่ะ
12 ล้อเจ๊โบถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ